วันนี้จะพาไปดูห้องที่เราทำงานนะคะ อันนี้เป็นห้องสตูดิโอของเรา ไปเข้าไปดูกัน ตอนนี้พี่เชลก็กำลังพากย์เสียงอยู่ไม่ใช่ เฮ้ย ดูดิ ดูดิ คุณนอนทำอะไรอ่ะ คิดว่า คุณนอนทำอะไรครับ
ก็นอนเฉยๆไง
นอนทำอะไรครับ
ต้องนอน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยมันจักกะจี้นะเมีย
นอนทำอะไร ห้องนี้เป็นห้องที่เราเอาไว้ทำงานโดยเฉพาะเลยค่ะ ตัดต่อพากย์เสียงคุยงานทำงานกราฟิกต่างๆ ทุกคนอาจจะสังเกตว่ามันมีอะไรติดผนังอยู่ เราทำเป็นห้องเก็บเสียงเลยนะคะ ตอนนี้เหลือแค่เปลี่ยนประตูค่ะ ถ้าเปลี่ยนประตูก็จะเก็บเสียงได้มากขึ้น เดี๋ยวเราให้ดูตอนแรกก่อนที่จะมาเป็นห้องแบบนี้ ตอนแรกห้องก็จะโล่งแบบนี้เลยค่ะ อันดับแรกที่เราทำเราจะติดตั้งผนังกันเสียง ผนังด้านขวามือจะติดกับข้างบ้าน เราเลยเบิ้ลผนังมาแค่ด้านเดียว ถ้าเราเบิ้ลผนังทุกด้านเลยห้องก็จะแคบไป เราก็เลยเอาแค่ด้านเดียวที่ติดกับข้างบ้าน เราติดตั้งผนังกันเสียงกับ SCG ก่อนติดตั้งห้องเราจะมีเสียงก้องเสียงสะท้อนเสียงน้อยทำให้ได้ยินเสียงพูดไม่ค่อยชัด แล้วช่างก็จะมาวัดขนาดห้องให้นะคะ แล้วก็วัดค่าการสะท้อนของเสียงด้วย เดี๋ยวเราให้ฟังเสียงก่อนติดตั้งนะคะ
เสียงก่อนทำห้องเก็บเสียงก็จะประมาณนี้นะคะ จะมีความก้อง แล้วก็จะมี noise เยอะหน่อย เดี๋ยวรอดูกันว่าทำห้องเก็บเสียงแล้วมันจะเงียบระดับไหน
ด้วยความที่ห้องมันโล่งนะคะ ไม่มีอะไรไปวาง มันก็จะเสียงก้องมากกว่าปกติ ห้องนี้ของมันจะวางไม่ค่อยเยอะค่ะ มันจะมีแค่พวกโต๊ะคอม ตู้โชว์ เราเลยอยากติดตั้งผนังกันเสียงให้เสียงมันไม่ก้อง อันนี้เป็นตอนที่ช่างมาขึ้นโครงนะคะ เพราะว่าเราจะเบิ้ลผนังด้านนั้น อันนี้ตอนที่ใส่วัสดุอะคูสติกสำหรับผนังกันเสียงของเรารุ่น Silent Sound Box ตัวนี้แหละค่ะที่จะกันเสียงเราไม่ให้ออกไปข้างนอกห้อง แล้วก็กันเสียงรบกวนจากภายนอกไม่ให้เข้ามาในห้องเราด้วย คิดว่าก็ไปให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดนะคะ
พี่ทำรายการอ่ะ ขอดูด้วยนะ
ตัว Sound Box ที่เราติดตั้งฝั่งหนึ่งนะคะ ราคาพร้อมติดตั้ง 2,200 บาทต่อตารางเมตรนะ ขั้นตอนต่อไปช่างก็จะมาติดตั้งแผ่นดูดซับเสียง แผ่นนี้เรียกว่าวัสดุอะคูสติก SCG สำหรับผนังตกแต่งดูดซับเสียง มีให้เลือกหลายสีเลยนะคะ เราแนะนำให้ไปดูของจริงเลย ที่ SCG Home Experience ห้าง CDC ตรงทางเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราจะมีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทีมช่างมืออาชีพคอยแนะนำ รูปสีขาวดำตรงผนังก็เป็นแผ่นดูดซับเสียงค่ะ แต่เป็นรุ่นใหม่ Silent Sandala Digital Print มีหลายแบบให้เลือกนะคะ หรือเราอยากพิมพ์เป็นรูปที่เราต้องการก็ได้ รุ่นนี้ราคาเซ็ตละ 1,700 บาทนะคะ ชุดหนึ่งจะได้ 4 ชิ้น ตัวแผ่น Sandala สีพื้นราคาประมาณ 1,200 บาท ค่าติดตั้งเฉลี่ย 980 บาทต่อตารางเมตรค่ะ แผ่นพวกนี้อายุการใช้งานนานนะคะ ใช้ได้เป็น 10 ปีเลย เราเลยอยากแนะนำให้ไปดูที่ร้านเลยนะ เพราะเราต้องใช้งานไปยาวๆ เดี๋ยวเราเทียบเสียงให้ดูใหม่นะคะ ก่อนติดตั้งและหลังติดตั้ง
เสียงก่อนทำห้องเก็บเสียงก็จะประมาณนี้นะคะ
อันนี้เป็นเสียงตอนที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสียงต่างกันมากไหม ช่างบอกว่าก่อนติดตั้งอ่ะ ค่าการสะท้อนเสียงของห้องเราวัดได้ 2 วินาที หลังติดตั้งพอวัดค่าการสะท้อนเสียงจะอยู่ที่ 0.6 วินาที เวลาเราใช้งานพากย์เสียงอ่ะก็จะได้ยินเสียงเราชัดขึ้นค่ะ แล้วก็จะได้ยินเสียง noise น้อยลง มันก็รู้สึกดีค่ะ เวลามาทำงานห้องนี้เราสามารถพูดอะไรดัง ๆ ออกไปได้ พากย์เสียงแบบไม่ต้องอาย บางทีเราก็เขินข้างบ้านนะ โอเค จบเรื่องผนังกันเสียงไว้เท่านี้นะคะ มีหลายคนเลยบอกให้เรารีวิวคอมพิกัดของต่างๆหน่อย เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเราใช้อะไรบ้างบอกพิกัดราคาให้นะคะ เท่าที่เราจำได้นะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วย เริ่มจากโต๊ะก่อนเลยนะคะ โต๊ะเนี่ยเป็น top ของอีเกีย ยาว 2 เมตร กว้าง 60 เซนค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นชื่อให้นะคะ เราอ่านไม่ออกเลยจริงๆ ซื้อมาประมาณ 1,490 บาทค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาซื้อขาโต๊ะ มันไม่ใช่ไม้แท้นะคะ เห็นเขาบอกว่ามันบอบบางมาก ก็เลยต้องซื้อขาโต๊ะมาทั้งหมด 5 อัน ของเราเป็นขาที่ปรับระดับความสูงได้นะ อันละ 500 บาท ตัว top โต๊ะเนี่ยเจาะรูมาให้แล้วนะคะ เราสามารถมาประกอบเองกับขาตั้งโต๊ะได้เลยสำคัญนะต้องซื้อมา 5 ขาจริงๆขาต้องมีตรงกลางด้วยไม่งั้นโต๊ะแอ่น แล้วเราไม่ได้วางของหนักมากเราวางแค่จอคอม2ตัวมีลำโพงแล้วก็มีของซ้ายมือจุกจิกก็โอเคค่ะรับน้ำหนักได้ดีเลย ส่วนเคสคอมเราใหญ่มากแล้วมันก็หนักเราเลยวางไว้ข้างล่าง เก้าอี้ของฟูลีค่ะเป็นเก้าอี้สุขภาพยังนั่งไม่สบายเท่าไหร่นะสำหรับเราแต่ว่ารูปทรงมันสวยแล้วมันก็สีสวยดี ตอนขนส่งมาก็มีห่อบางตัวบางอันก็ไม่ห่อก็คือสกปรกมาเหมือนกันอะราคาประมาณ 3,500 นะคะ เราเลยซื้อมาก่อน ถ้ามีงบมากกว่านี้เราอาจจะซื้อตัวที่ดีกว่านี้ พวกกล่องเอกสารเราซื้อที่ Shopee นะคะ จริงๆมันมีขายที่อีเกียนะ แต่เราไม่ได้ไปเดินซื้อ เราสั่งจาก Shopee 189 บาท ไฟของ Yeelight นะคะ ซื้อมาประมาณ 1,200 ดีค่ะสีสวยเปลี่ยนได้หลายสี แต่กาวติดไม่ค่อยอยู่เลยเคสคอมของซึนามิค่ะ เราซื้อมาประมาณ 2,400 อันใหญ่มาก แล้วก็เป็นสีขาวสวยถูกใจเลย CPU Intel i7 RAM 16 GB การ์ดจอ GTX 1660 จริงๆ เครื่องนี้นานแล้วค่ะ ตั้งแต่เราอยู่ปี 3 แต่เพิ่งมาอัปเดตการ์ดจอ มันก็ไม่ได้แรงมากค่ะ ตอนนั้นการ์ดจอแพงมากด้วย เรากะเอามาให้เล่น The Sims 4 ได้ก็พอ แต่เล่น Hogwarts Legacy ได้อยู่นะ จอขวามือ 27 นิ้วของ Acer ค่ะ 165 Hz คิดว่าน่าจะซื้อมาประมาณ 7,000 บาท ส่วนตัวซ้าย 24 นิ้วของ Samsung 75 Hz น่าจะซื้อมาประมาณ 4,000 เราเอามาประกอบกับขาตั้งจออีกที เพื่อให้มันปรับใกล้ไกลแล้วก็เป็นแนวตั้งแนวนอนได้ง่ายดีค่ะ แขนจับจอของ b e l l y นะคะ รุ่น B6 เราซื้อมาถูกมากประมาณ 900 บาทต่ออัน เราก็คิดอยู่ว่ามันจะรับน้ำหนักไหวไหมนะ สรุปไหวนะคะ รับน้ำหนัก 27 นิ้วได้ดีเลย ใช้งานได้ดีเลยค่ะในราคานี้ ใครงบน้อยแล้วกำลังจัดโต๊ะให้สวย อันนี้แนะนำมีสีดำสีขาว อย่าลืมซื้อแผ่นรองขาหนีบจอนะคะ ไม่งั้นโต๊ะบุบเป็นรอยแน่ๆ คีย์บอร์ดนับโวนะคะ Terminator X30 1,450 บาท เสียงไพเราะสะเทือนหูเลย เมาส์สีดำของ Razer ค่ะ Viper Mini ราคาประมาณ 1,100 ส่วนสีขาว Logitech 1,390 บาท ใช้ดีทั้งคู่เลยค่ะ มันพอดีมือเรา นาฬิกานี้จาก Shopee ค่ะ ราคาไม่แพงเลย 159 บาท พิมพ์ใน Shopee ว่านาฬิกาไฟ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะมีพวกแฟ้มใส่เอกสาร อุปกรณ์เครื่องเขียนแผ่นรองตัด เราหาซื้อใน Shopee หมดเลยค่ะ พยายามจะคุมโทนสีดำขาวแต่ก็ได้แค่นี้ กล้องที่เราใช้นะคะเป็น Fuji X-T10 กล้องนี้อยู่มานานเลยค่ะ เป็นกล้องที่พ่อซื้อให้แล้วก็ใช้มาตลอดเลย แต่เลนส์เพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะ เลนส์23 มิล f 1.4 ถ่ายรูปแมวสวยมากละมุน ถ้าภาพหน้าชัดหลังเบลอก็คือมาจากกล้องนี้ค่ะ แต่ถ้าวิดีโอหรือว่ารูปภาพส่วนใหญ่ที่ลงไปในโซเชียลเนี่ย ก็คือจาก iPhone 13 Pro Max ลำโพงมอนิเตอร์ของ Artesia นะคะ M200 3,900 บาท เราใช้ Audio Interface ของ Native Instrument นะคะ ราคาประมาณ 6,000 บาท เรายังใช้พวกนี้ไม่ค่อยเป็นค่ะ ส่วนมากแฟนเป็นคนมอนิเตอร์ให้ ไมค์คอนเดนเซอร์ของ Rode ค่ะ NT1A เราซื้อมา 6,800 บาท เสียงดีมาก ถ้าใครไม่อยากไปแตะหมื่นเราแนะนำตัวนี้ แต่ไม่มีขาตั้งนะ ต้องไปซื้อขาตั้งแยก ตู้โชว์ของ Index ค่ะ สูง 162 เซน ก็จะมี 4 ชั้นให้วาง ราคา 2,490 บาท เราสั่งใน Shopee แล้วเขาก็จะส่ง SMS มาให้เราเลือกวันมาติดตั้ง เขาก็จะมาติดตั้งให้เลยดี แข็งแรงอยู่ค่ะ มันไม่ยกเยกกองแก๊ง
ของสะสมของเรานี่ฟิงสะสมเป็นตัวแรกเลยก็คือ figure น้องคิยัวนะคะ
อันนี้แฟนเราให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ ก็คือซื้อของขวัญมาแลกกันในวันคริสต์มาส ตัวนี้จากร้าน KPN Happy ยังขาดชิเอลอยู่นะคะ เราจะวางคู่กันแต่ว่าเราหาซื้ออยู่ยังหาไม่ได้ อยากได้ความสูงเท่าๆกัน 28 เซน
บอกพิกัดได้เลยนะเดี๋ยวเราจะไปซื้อ ส่วนอันนั้นอ่ะเราซื้อมาจากที่นึงแต่ว่าดื้อมาก อันนี้เป็นกระเป๋าของพี่เบริเฟอร์กับพี่บาสนี่มีลายเซ็นด้วยลายเซ็นของแท้นะทุกคน กระเป๋ามันเป็นเหมือนกระเป๋าทรงเก็บปืนเท่มากเลยแต่จริงๆมันใส่เสื้อผ้าเอาไว้ ตัวนี้จะขายทิ้งเราเป็นมันที่วางโชว์ที่แบบดื้อมากเลย figure ตัวเนี้ย อันนี้มันของแท้แล้วแบบขยับได้ซื้อมาแพงมาก <laughs> ชอบ iKON นะคะบ๊อบบี้แล้วก็พี่เกรย์นะคะ เราก็เป็นแผ่นสะสมที่เราสะสมเอาไว้ นี่มาทำดีแบบเท่มากของบ๊อบบี้เยอะมาก แล้วก็มีคือคนที่ทำให้เราเข้าวงการ เคป๊อปเนี่ยก็คือ พี่จีดีค่ะพ่อค้าคนดีของเรา คือออกอัลบั้มเพลงบ้างนะคะ ก็คืออยากฟัง ส่วนชั้นล่างเป็นรางวัลที่เราได้รับนะคะ มีโล่ YouTube ด้วย ก็นอกนั้นเป็นรางวัลที่เราได้รับ อันนี้คือได้มาล่าสุดเลยก็คือสติกเกอร์ไลน์นะคะ น้อง ชนะมาเป็น Rising Star Creator นะคะ แล้วแบบเป็นรางวัลที่น่ารักมากอ่ะ คือเป็นหมีบาว ส่วนข้างล่างเป็นเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์ของแฟนนะคะ ก็อนุญาตให้อยู่แค่ชั้นนั้นไปแต่จริงๆอ่ะมีเยอะมากๆทุกคน ตอนแรกมันเต็มตู้เลยแต่ว่าเราก็คือแบ่งๆกันวางโชว์นะคะชั้นวางมีแค่นี้ก็เหลือแค่เชลนะคะ ที่ยังหาไม่ได้ เรา คิดว่าอาจจะไปญี่ปุ่นแล้วไปหิ้วมา หรือว่าถ้าใครขายอยู่ตัวประมาณขนาด21เขาเรียก18เซนติเมตร เท่าคิรัวนี่ก็แชทมาบอกเราได้เผื่อเราไปซื้อ
เอ้ย
ห้องทำงานของเราก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ
มีถ่ายอะไรฟูฟิตฟูฟิต ถ่ายผมเหรอ เอาไปให้พี่ๆดูเหรอฮะ
เชียวจะชอบมานอนแล้วก็เฝ้าเราทำงานทุกครั้งเลยค่ะ เดี๋ยวปิดท้ายด้วยคลิปตอนเราพากย์เสียงนะคะ เวลาเราพากย์เสียงนะคะ จะใช้แอป CapCut ในโทรศัพท์นี่แหละ เพราะว่ามันรวดเร็วแล้วก็เอาแบบเอาจ่อปากแล้วก็พูดไปได้เลยพากย์เสียงได้เลย เดี๋ยวจะลองพากย์เสียงคิรัวให้ฟังนะคะ ก่อนพากย์จะมี warm นิดหน่อยบางทีแบบเสียงมันไม่เปล่งออกมา จะ warm แบบนี้ เป่าเป่าปากอะคือมีคนบอกให้เราทำอะแล้วก็ไล่แบบ อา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 อะไรเงี้ย ของคิรัวก็จะ
ฮัลโหลวันดี ผมกีอยู่ โอ้จุดยอดไปเลย
เสียงหายแล้ว เสียงหายแล้วก็จะพูดใหม่ แล้วก็จะบอกใหม่ <coughs> อย่างนี้ใหม่ บางทีเราก็จะใช้แบบพวกที่ฉีดปากอะเขาเรียกอะไร ฉีดคอ ฉีด
โอ้มันเสียบ ของดีนะเนี่ย
แต่เวลาพากย์เสียงสติกเกอร์ไลน์หรือว่าภาพวิดีโอเยอะๆก็จะใช้คอมใช้ไมค์ เนี่ยค่ะไมค์โหลด อันนี้เป็นตอนพากย์เสียงของเชลนะคะ เสียงเชลจะเปลี่ยนแล้วค่ะ ตอนนี้ทุกคนอาจจะสังเกตแล้วว่าทำไมเสียงเชลเปลี่ยนอีกแล้วอะไรเงี้ย เรากลับไปเป็นเสียงแรกๆนะคะ จะไม่เล็กขนาดนั้น เพราะว่าตอนที่เราพากย์เสียงเล็กเกินไปอ่ะ คนฟังไม่รู้เรื่องนะคะ เราต้องขอโทษจริงๆนะ ตอนนี้เสียงเชลจะเป็นโทนนี้นะคะ
ผมกลัวผมไม่อยากไป คิดว่าพี่บอกแล้วไงว่าอย่าทำแบบนี้ คุณตาครับ เอาใบผ่านเงินให้ผมหน่อย
ตอนที่เสียงเล็กๆอาจจะเป็นโทนนี้ค่ะ แต่คงไม่ได้ใช้แล้วนะ พากย์ยากมาก
ไม่เอาผมอยากกินใบผ่านเงิน
<laughs>
ผมชอบนะ มีเอาใบผ่านเงินให้ผมหน่อย
มันก็จะฟังยากแหละ
ผมชอบนะ มีเอาใบผ่านเงินให้ผมหน่อย
เราตั้งใจให้เสียงมันดูง่วงๆนะคะ เพราะว่าเชลเป็นแมวที่ชอบนอน จะได้เข้ากับ character ของน้องค่ะ